Benz E250 นะครับ AMG Dynamic Avantgarde นะครับ รถคันนี้ออกศูนย์ปี 010 นะครับ ได้ออกศูนย์ปี 11 นะครับคันนี้ ได้ล้อแม็ก AMG ครับขอบ 18 ครับ สภาพสวยมาก รถแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากครับคันนี้ และได้รุ่นรหัสเป็น E250 นะครับ ราคาจะแพงกว่า E200 นะครับ คันนี้ป้ายแดงประมาณ4 ล้านบาท คือสภาพสวยมาก AMG ครับ ภายในสวยมากครับคันนี้ เปิดดูห้องเครื่องกัน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ CGI นะครับ สภาพรถสวยๆครับ ซีลยางเดิมครับ รถสวยมากครับคันนี้เสียงเบาเบนซิน CGI นะครับ ป้ายแดง4 ล้านวันนี้ประหยัดไปแล้วมากกว่า3 ล้านครับ คุณได้เป็นเจ้าของในราคาแค่ไม่ถึง1 ล้านบาทครับ E250 ครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับ สวยงามมาก นะครับผม คันนี้เลขไมล์ประมาณ100,000นะครับ นิดๆครับผม มีออปชันนะครับ เป็นตัว Avantgarde ได้เบาะอุ่นนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัว 5 สปีดครับ มีจอหลังมาให้ครับ พร้อมกับไฟ Ambient Light นะครับ สภาพสวยครับ ลองสนใจลองเข้ามาดูได้ครับ รถสวยนะครับ Benz E250 899,000